ของดีก็อยู่ท้ายๆของอร่อยต้องอยู่ท้ายๆ
ครับขวัญใจวัยรุ่น
ถูก
ครับ คุณชูวิทย์ KamolDavis นะครับ หัวหน้าพรรครักประเทศไทยครับ
คุณชูวิทย์ยังยืนยันอยู่นะว่าเป็นฝ่ายค้าน
เมื่อกี้ท่าน นายกอภิสิทธิ์ชวนผมอยู่เป็นชวนผมเป็นรัฐบาลอยู่
อ้าว
แต่ผมต้องยืนยัน เป็นฝ่ายค้านแน่นอน
เดี๋ยวเมื่อกี้ท่านนายกกระซิบชวนแล้ว
คุยกันแน่เมื่อกี้รออยู่อะ
ฮะ ไม่ได้ชวนเป็นฝ่ายค้านชวนเป็นรัฐบาล
ผมชวนท่านเป็นฝ่ายค้าน
เอาละครับก็เหมือนเดิมมีคำถามที่บังคับกันประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ปรองดองได้หรือเปล่าฝ่ายค้านทำหรือว่าจะคอยโจมตีนโยบายรัฐบาลจับผิดหรือว่าตรวจสอบทุจริตแต่เรื่องปรองดองตอนนี้มันกำลังฮิตมันกำลังสำคัญคุณชูวิทย์บอกเป็นฝ่ายค้านถ้าเป็นฝ่ายค้านจะทำเรื่องปรองดองได้ไหมและจะทำยังไงครับ
คุณธีระ เรื่องปลองดองเนี่ยผมอึดอัดมานาน ผมอยากจะพูดให้สังคมไทยและผู้ชมทางบ้านได้ฟังว่าไอ้คำว่าปลองดองเนี่ยมันคิดมาจากใครไม่ทราบ ถ้าคิดมาจากนักการเมืองผมว่าคิดผิดคิดใหม่ดีกว่า นักการเมืองนั้นมาแย่งชิงอำนาจรัฐพื้นฐานมันต้องแข่งขันกันจะมาปลองดองกันได้ยังไงยกตัวอย่างง่ายๆอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายอีก2 วันจะเลือกตั้ง แล้วคุณเห็นโปสเตอร์เขา มีปลองดองไหม มีรูปตึกมีควันขึ้น มีการปราศัย มีการพูดถึงเรื่อง ของเหตุการณ์ในอดีตเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาผมไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่าพูดถึงเรื่องอะไรแต่ท่านคงทราบว่า บรรดานักการเมืองนั้น เสนอตัวมาแข่งขัน พอพูดถึงเรื่องการปลองดองผมนั้นติดใจว่าทำไม เมื่อปีที่แล้ว ตอนที่บ้านเมืองลุกเป็นไฟผมไม่เคยเห็นใครพูดเรื่องปลองดอง ต้องตอบผมครับว่าเพราะอะไร วันนั้นผมไม่ได้เป็นใครผมเป็นประชาชนผมก็ออกไปดู ผมก็มีความรู้สึกเหมือนสังคมไทยเหมือนประชาชนคนไทยทั่วไปว่าเอ๊ะเราน่าจะมีใครสักคนเราน่าจะมีผู้ใหญ่สักคนที่ออกมาเรียกร้องการปลองดองของนักการเมือง ผมไม่เห็นนี่ครับผมเห็นเนี่ยมีคนคอตั้งหน้าตั้งแล้วบอกว่าลุยลุย ผมไม่เห็นมีใครบอกมาปลองดองกันเถอะ แต่พอเวลาเลือกตั้งเอาละ เวลาเลือกตั้งก็ทุกคนก็มาหาเสียงนี่ครับทุกคนไม่ใช่เหรอครับคุณโสพลคุณธีระว่าทุกคนนักการเมืองทุกคนมาหาเสียงเพื่ออยากจะได้คะแนนมากที่สุดใช่ไหมล่ะต้องตอบทีนี้มาพูดเรื่องปลองดองเอาตอนนี้มันมีประโยชน์อะไร มันไม่มีประโยชน์ฮะคุณไปจัดตั้งหลักปรองดองในอดีตคุณก็ไปตั้งคนนั้นคนนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เลิกลากันไปผมก็ไม่เห็นจัดการอะไรได้ แล้วจะจัดตั้งกรรมการอีกกี่กรรมการ หลักการผมให้พูดแค่บรรทัดเดียวถ้าอยากจะปลองดองชัดเจนนะถ้าคุยกับชูวิทย์ไม่ชัดอย่าคุย ผมให้บรรทัดเดียวผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก ถ้าคุณทำได้แค่นั้นไม่เห็นต้องปลองดองอะไรนี่ครับคนที่ทำอะไรผิดคุณก็ต้องจัดการเขาคนอะไรที่ทำถูกคุณก็ต้องไปลงโทษเขาได้ยังไง แต่ปัญหาก็คือว่าเราจัดตั้งกรรมการแล้วไม่สามารถดำเนินการได้แล้วเรามาพูดทางการเมืองว่าเราจะปลองดองเอาแค่นี้แหละครับแค่หลังวันที่3เนี่ยเดี๋ยวท่านจะรู้แล้วกันว่าตอนดึกๆเนี่ยเขาปลองดองกันหรือเปล่า เอาแค่นั้นนะฮะเอาแค่ว่าตอนดึกๆคืนวันที่3ท่านก็รู้แล้ว ว่าการปลองดองมันไม่ได้เกิดขึ้นเดี๋ยวจะมาจัดเดี๋ยวจะมาร่วมแล้วพรรคหนึ่งเนี่ย ก็ต้องมาอยู่ร่วมกับผม มาอยู่กับฝ่ายค้านกับผมนี่แหละครับและผมคิดว่าการปลองดองเนี่ยไม่ได้สำคัญที่นักการเมืองแต่สำคัญที่ประชาชน
ครับ
หมดพอดี
คำถามแรกพอดีเป๊ะเลยพรรคนึงจะมาอยู่กับชูวิทย์ ผมว่าจั่วเขาทั้งสองพรรคเอาพรรคไหนดี
อะไรนะ
ก็จั่วเขาทั้งสองพรรคเอาพรรคไหนไปอยู่ด้วยกันดีฮะ
ก็ต้องจับฉลาก สองพรรคนี้ต้องมีพรรคหนึ่งอยู่แล้ว
คือนี่เป็นลีลาที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วก็เชื่อว่าเป็นลีลาที่ถูกใจคนไทยส่วนใหญ่แหละทีนี้มีคำถามว่าหลังจากการเลือกตั้งซึ่งแน่นอนคุณชูวิทย์ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายค้านแน่นอนจะมีวิธีการในการทำงานยังไงจะมีการมีแนวร่วมในการทำงานยังไงเมื่อกี้บอกมีหนึ่งพรรคละมาอยู่กับเราแน่ๆเราจะมีวิธีการทำงานร่วมกับคนอื่นในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างไรแนวทางการทำงานเชิญครับ
จริงๆ ผมเสนอตัวมาแต่ต้นหลักการของผมง่ายมาก ผมเสนอตัวเป็นฝ่ายค้าน การเสนอตัวของผมนั้นตั้งใจมา ถ้าถามว่าพรรครักประเทศไทยเนี่ยชัดเจนไหมผมบอกมันชัดมาตั้งแต่วันแรกส่วนพรรคอื่นผมไม่รู้เพราะว่าบางคนเขาเป็นรัฐบาลนิซึมเขาคิดแต่จะเป็นรัฐบาล พรรคผมนั้นเป็นพรรคที่เสนอตัวตรวจสอบ การตรวจสอบของผมไม่มีอะไรที่ยุ่งยากวันที่ผมเข้าไปทำงานถ้าผมได้ฉันทานุมัติวันที่3เนี่ย ผมเข้าไปทำงานการไปทำงานท่านต้องเข้าใจก่อนว่าบางคนบอกชูวิทย์ว่าเอ๊ะคุณเป็นฝ่ายค้านคนเดียวคุณทำอะไรได้ผมบอกตั้งแต่ตั้งประเทศนี้มาก็ไม่เคยเห็นฝ่ายค้านเป็นล้มรัฐบาลได้สักครั้ง ที่สำคัญเวลาที่ผมพูดกับประธานสภา ที่สำคัญเลยนะครับผมจำเป็นต้องพูดผ่านสื่อเพื่อไปถึงประชาชน ถ้าผมพูดถูกใจและผมจับใจความสำคัญที่ประชาชนต้องการยกตัวอย่าง วันนี้ถ้าผมไม่พูดเรื่องอื่นผมพูดเรื่องข้าวยากหมากแพง ผมขอถามท่านประธานสภาว่าเพราะอะไรอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ เพราะอะไรคนไทยถึงกินไก่กับไข่แพงกว่าอเมริกา เอาแค่นี้แหละครับ แล้วถามว่าประชาชนชอบใจไหมทุกวันนี้เขาเดือดร้อนหรือเปล่าเขาเดือดร้อนเพราะว่าไปกินไข่กับไก่เนี่ยค่าแรง215ค่าแรงอเมริกา 1,750 แล้วไปกินไก่กับไข่แพงกว่าอเมริกาได้ยังไง และเห็นท่านผมเห็นท่านเห็นผมพูดเห็นผมบอกเดี๋ยวท่านบอกว่าเอาละชูวิทย์เอาลีลาละผมมีสาระให้ท่านแล้วผมรู้ด้วยปัญหาจะแก้ตรงไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ กระทรวงพาณิชย์เดี๋ยวผมแนะนำให้ กระทรวงเกษตรที่พูดนักพูดหนาบางพรรคจองไว้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องจองกระทรวงเกษตร ไอ้ข้าวเราเนี่ยเคยทราบไหมครับว่าต้นทุนชาวนาเนี่ยเขาปลูกกันไร่เท่าไหร่ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงค่าข้าวปลูกรวมแล้วรวมทั้งค่าเช่า 5,800 บาทผมไปสืบมาลงรายละเอียดเรียบร้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วเขาขายได้เท่าไหร่ 7,000 ได้กำไรเท่าไหร่ 1,200 ไปซื้อไก่ได้เท่าไหร่12 โลหมดแล้ว ซื้อไก่12 โลหมดแล้วแล้วผมบอกว่าเอาแล้ว มันคุณไม่เห็นแก้ไขปัญหาคุณอยู่กระทรวงเกษตรผมเห็นคุณชอบนักชอบหนา สิ่งต่างๆที่ผมพูดเนี่ยผมต้องยกตัวอย่างยังไม่รวมถึงเรื่องทุจริตนะ แล้วคุณคิดดูแล้วกันเอาเฉพาะวันแรกที่สภาเปิดนี่ผมว่ามันก็ยุ่งแล้วนะ ถ้าผมได้โอกาสพูดนี่ และยังไม่ได้พูดถึงไอ้เรื่องของ การศึกษา ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของประกันสังคม ที่ผมทำตัวผ่านมาคนเข้ามาบอกว่าชูวิทย์มีแต่สีสันไอ้จริงๆเนี่ยสาระผมเยอะนะ แต่ที่ได้ลงมันเป็นสีสันทั้งนั้น ก็วันนี้ถ้าได้โอกาสเนี่ยขอเพิ่มอีกสัก3 นาทีเดี๋ยวผมจะพูดต่อ
คำถามต่อไปเป็นคำถามที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเนื้อหาเลยล่ะ
ได้3 นาทีตาม
ได้เต็มๆตามที่ขอ
ที่ขอเลยครับ ถ้าเกิดว่าพรรครัฐบาลนะครับประกาศนโยบายกันมาแล้วต้องไปทำแต่ว่ามันต้องมีกฎหมายไปออกกฎหมายแต่ว่าคุณชูวิทย์มองว่ากฎหมายนั้นน่ะเอื้อประโยชน์ให้ส่วนตัวของแกนนำรัฐบาลแต่เขาใช้เสียงข้างมากในการที่จะออกกฎหมายนั้นออกมาในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยจะทำยังไงครับ
แน่นอนนะ ไอ้ผมมันเสียงเดียวเขาเรียกหัวเดียวกระเทียมลีบ
นั่นแหละสิครับ
ผมพูดนะพูดในสภาผมพูดเสียงไม่ดัง แน่นอนครับผมต้องมีวิธีชูวิทย์ต้องมีวิธีผมต้องไปพูดให้ประชาชนฟัง ประชาชนเนี่ยเป็นตัวประกันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องไปรายงานประชาชนเลือกผมถ้าวันที่3เลือกชูวิทย์ซะ 1.5 ล้าน แน่นอนนะผมมีคะแนนที่ 1.5 ล้านผมต้องทำงานให้เขายกตัวอย่างแล้วกันให้ลึกลงไปให้ชัดไปถ้าเกิดรัฐบาล ซึ่งได้รับการสนับสนุน จากพรรคการเมือง พรรคการเมืองได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทุน ผมพูดให้ง่ายๆว่ากลุ่มทุนประเทศไทยเนี่ยตีไม่ยากมี5กลุ่มกลุ่มแรกกลุ่มสุรากลุ่ม2กลุ่ม construction คือหรือรับเหมาก่อสร้างกลุ่ม3กลุ่มสื่อสารกลุ่ม4กลุ่มธนาคารและกลุ่ม5อาหารและค้าปลีก กลุ่มทุนต่างๆเหล่านี้สนับสนุนให้พรรคการเมืองคุณก็เห็นอยู่แล้วจัดโต๊ะจีนพันโต๊ะจัดโต๊ะจีนแล้วก็ได้เงินเสร็จแล้วพรรคการเมืองต่างๆเหล่านี้มาจัดตั้งรัฐบาล เมื่อจัดตั้งรัฐบาลเสร็จออกนโยบายอย่างที่คุณธีระพูดไปสนับสนุนกลุ่มทุน ตัวนี้อันตรายมากว่าถ้าพรรคการเมืองเนี่ยทำงานเพื่อกลุ่มทุนไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆและนโยบายที่ออกมาเป็นนโยบายที่เราเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนบ้างเป็นนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนบ้างและท่านก็จะเห็นยกตัวอย่าง ไข่ไก่เมื่อกี้ท่านนายกบอกหมูขอโทษนะครับหมูอเมริกาถูกกว่านะครับ หมูอเมริกาโลละ120นะครับ ไก่นี่ถูกมากเลยนะครับไก่นี่เขาขายกัน99 เซนต์คือ30 บาทต่อ1ปอนด์ 2.2 ปอนด์1กิโลก็เท่ากับ60กว่าบาทเมืองไทยกินไก่กิโลละ100แล้วไข่ที่ท่านนายกบอกลดมา30 ตังค์ผมขอโทษนะครับก็ยังแพงกว่าอเมริกาอยู่ดีเพราะอเมริกาขาย3 บาท 60ไข่เกรด A เทียบได้กับไข่ไทยเบอร์หนึ่ง แล้วผมถามว่าวิธีการทำงานนี่ผิดเพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนพอได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัทก็ออกนโยบายสนับสนุนกลุ่มทุนเป็นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ตัวนี้ครับถ้าผมมีโอกาสวันที่ผมได้เข้าไปในสภาและผมได้พูดได้จับประเด็นนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งสังคมไทยคนไทยต้องทนทรมานกินของแพงใช้ของแพงซึ่งค่าแรงถูก ผมอยากถามหน่อยเถอะครับว่าถ้าเกิดค่าแรงถูกแบบนั้นเนี่ยแล้วที่ได้ขึ้นอีกอะสมมุติละกันว่ารัฐบาลขึ้นให้ จาก215ขึ้นไป300บางพรรคให้เลย400แล้วคุณคิดเหรอ ว่าของจะไม่แพงขึ้นไปอีก ของมันต้องแพงขึ้นไปอีกเพราะว่าคุณขึ้นค่าแรงทันทีที่คุณขึ้นค่าแรง มักเมื่อนั้น ของขึ้นราคาทันที
เป๊ะ
โอ้ยขอโทษที่
เป๊ะเลย เป๊ะเลยครับ
ผมอยากจะถามว่า ลูกชิ้นลูกสุดท้ายของชามของเราเนี่ยอร่อยไหมล่ะ
แสดงว่าเนี่ยในใจมีนโยบายของพรรคที่เสนอรัฐบาลเนี่ยรอเชือดอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ต้องตอบก็ได้หรือจะเกินเวลาคนอื่นครับ
พยักหน้ากันนะครับผมยังไม่กดเวลา
ให้บอกนโยบายดีกว่าขอคำตอบเดียวสั้นๆมีนโยบายอะไรที่รอคุณชูวิทย์รอจะเชือด